เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุครูสอนภาษาชาวรัสเซียตกจากดาดฟ้าชั้น สาม ของห้างสรรพสินค้ากลางเมืองภูเก็ตนะคะ ส่วนสาเหตุนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะ ตำรวจสถานีภูธรวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตเข้าตรวจสอบลานจอดรถของห้างสรรพสินค้ากลางเมืองภูเก็ตค่ะ หลังได้รับแจ้งว่ามีชายชาวต่างชาติตกลงมาจากดาดฟ้าชั้น สาม จากการตรวจสอบก็พบร่างของชายชาวต่างชาติเสียชีวิตอยู่ที่ลานกว้าง ทางเข้าที่จอดรถของห้าง ขณะที่การตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุก็พบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเดินข้ามถนนมาจากหมู่บ้าน ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ร้อย เมตรเพียงคนเดียว จากนั้นก็ได้เดินขึ้นไปยังดาดฟ้าของลานจอดรถชั้น สาม ซึ่งไม่ใช่ในส่วนของศูนย์การค้า โดยขึ้นไปนั่งหันหลังบนราวเหล็ก ก่อนที่จะทิ้งตัวลงมาสู่พื้นชั้นล่างค่ะเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชาวรัสเซีย มีอาชีพเป็นครูสอนภาษาแล้วก็เช่าบ้านพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลวิชิตกับน้องสาว จากการสอบถามน้องสาวผู้เสียชีวิตเบื้องต้นไม่ทราบว่าพี่ชายมีความเครียดในเรื่องอะไร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุต่อไป พร้อมกันนี้ก็จะประสานกับทางสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยแล้วก็ประสานญาติเพื่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ